รถไฟฟ้าสายสีเหลืองทุบสถิติคนกรุงใช้มากที่สุด ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆมาให้ทุกคนได้ชมกันสำหรับ อี พี นี้นะครับทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับรถไฟฟ้าอีกหนึ่งข่าวนะครับซึ่งตอนนี้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับก็เป็นสายล่าสุดที่เพิ่งเปิดให้ใช้บริการกันและตอนนี้นะครับก็ทุบสถิติคนกรุงแห่ใช้มากที่สุดโดยใช้ถึง เก้าจุดสอง หมื่นคนต่อวันส่งผลให้มีผู้ใช้บริการการขนส่งระบบรางรวมเป็น หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นสามพันแปด คนนะครับต่อวันซึ่งถือว่าสูงสุดตั้งแต่มีสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในการใช้การขนส่งระบบรางนะครับก็จะแบ่งเป็นรถไฟระหว่างเมืองนะครับจำนวน เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสอง รายต่อวันรถไฟฟ้าในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน คนต่อวันโดยจะมีรถไฟฟ้า Airport Rail Link นะครับ เจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด คนต่อวันแล้วก็รถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ สองหมื่นหกพัน คนต่อวันรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับก็อยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก คนต่อวันแล้วก็รถไฟฟ้าสายสีม่วงอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด คนต่อวันรถไฟฟ้าสายสีเขียวอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นแปดพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด คนต่อวันรถไฟฟ้าสายสีทองอยู่ที่ แปดพันห้าร้อยแปด คนต่อวันรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับก็มีผู้ใช้งานอยู่ที่ เก้าหมื่นสองพัน คนต่อวัน สำหรับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับวันที่สามกรกฎาคมสองห้าหกหกหรือว่าวันนี้นะครับที่รายงานอยู่นะครับก็จะเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาในชั่วโมงเร่งด่วนนะครับจะมาทุกห้านาทีซึ่งชั่วโมงเร่งด่วนก็คือ เจ็ดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาและ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกานะครับและนอกเวลาเร่งด่วนนะครับก็จะมาทุก สิบ นาทีนะครับและรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับยังเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายเฉลิมรัตน์มงคลนะครับที่สถานีลาดพร้าว รถไฟฟ้า Airport Rail Link ที่สถานีหัวหมาก แล้วก็ บี ที เอส สายสุขุมวิทนะครับสถานีสำโรงผู้ใช้บริการรถไฟฟ้าที่ใช้บัตร อี เอ็ม วี นะครับสำหรับการใช้รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินและรถไฟฟ้าสายสีเหลืองจะได้รับส่วนลดค่าแรกเข้าหากเดินทางจากรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับเข้ารถไฟฟ้าสายสีเหลืองจะมีการยกเว้นค่าแรกเข้าอยู่ที่สิบห้าบาทและใช้สายสีเหลืองมาก่อนนะครับแล้วก็เข้าสู่รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินจะได้รับการยกเว้นค่าแรกเข้าอยู่ที่สิบสี่บาทหากเดินทางทั้งขาไปและขากลับนะครับ ก็จะช่วยลดค่าแรกเข้าได้ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า บาทต่อวัน หรือหากเดินทางจนสุดสายนะครับ ทั้งสองสายเนี่ยก็จะมีค่าใช้บริการนะครับจากประมาณ เก้าสิบ บาทนะครับเหลืออยู่ที่ หกสิบ บาท ในส่วนนี้นะครับทาง NEOTECH_THAILAND ก็ได้นำภาพค่าโดยสารนะครับของรถไฟฟ้าสายสีเหลือง ในอัตราการผ่านสถานีต่างๆนะครับมาให้ทุกคนได้ชมกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ส่วนคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน